กลางหุบเขาเขียวชอุ่มทางตอนใต้ของประเทศเอกวาดอร์ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ดูเงียบสงบ บ้านไม้หลังเล็ก สวนผัก ถนนแคบ และผู้คนที่เดินช้าๆ อย่างไม่เร่งรีบ สถานที่แห่งนี้ชื่อว่าวิลคาบัมบา ในสายตาของนักเดินทางทั่วไป วิลคาบัมบาอาจดูไม่ต่างจากหมู่บ้านในหุบเขาที่อื่น แต่ในสายตาของนักวิทยาศาสตร์ แพทย์ และนักข่าวจากทั่วโลก ที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ทำให้คำว่าอายุยืน กลายเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเดียว เรื่องเล่าที่ทำให้วิลคาบัมบาโด่งดัง คือ การที่ชาวบ้านจำนวนมาก อ้างว่ามีอายุเกิน 100 ปี บางคนบอกว่ามีอายุ 110 120 หรือมากกว่านั้น และที่น่าประหลาดยิ่งกว่า คือ หลายคนยังคงเดิน ทำงานในสวน แบกของ ขี่ม้า หรือใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยร่างกายที่ดูแข็งแรงเกินกว่าที่โลกคุ้นเคยกับคำว่าผู้สูงอายุ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ข่าวเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ดึงดูดความสนใจจากสื่อระดับโลก นิตยสารชื่อดัง รายการโทรทัศน์ และนักวิจัยด้านอายุยืนต่างเดินทางมาที่วิลคาบัมบา เพื่อหาคำตอบว่า มนุษย์สามารถแก่ช้าลงได้จริงหรือไม่ คำถามแรกที่ต้องตอบให้ได้คือ ข้อมูลอายุเหล่านี้เชื่อถือได้แค่ไหน เมื่อมีการตรวจสอบเชิงลึก นักวิจัยพบว่าบันทึกวันเกิดของชาวบ้านรุ่นเก่าไม่ครบถ้วนเหมือนระบบทะเบียนสมัยใหม่ บางคนไม่รู้วันเดือนปีเกิดที่แน่ชัด บางคนใช้การจำเหตุการณ์ในอดีต เช่น ปีที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ ปีที่เกิดสงคราม หรือปีที่มีผู้นำคนสำคัญมาอ้างอิงอายุของตนเอง สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า ตัวเลขอายุที่สูงมาก อาจเกิดจากการนับปีคลาดเคลื่อน หรือการใช้ปฏิทินแบบท้องถิ่นที่ไม่ตรงกับระบบสากล อย่างไรก็ตาม แม้จะหักลบความคลาดเคลื่อนออกไป นักวิจัยจำนวนมากยังยอมรับตรงกันว่า ชาววิลคาบัมบาจำนวนหนึ่ง มีสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุจริง ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าปากต่อปาก เมื่อคำถามเรื่องอายุถูกตั้งไว้ คำถามต่อมาคือ อะไรทำให้ร่างกายของพวกเขาดูเสื่อมช้ากว่า หนึ่งในปัจจัยที่พูดถึงมากที่สุดคือสิ่งแวดล้อม วิลคาบัมบาตั้งอยู่ในหุบเขาที่มีระดับความสูงปานกลาง อากาศไม่ร้อนจัด ไม่หนาวจัด มีแสงแดดสม่ำเสมอ และมีอากาศบริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไม่รุนแรง ลดภาระต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด อีกปัจจัยหนึ่งที่มักถูกกล่าวถึงคือน้ำ น้ำจากลำธารและแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ มีแร่ธาตุบางชนิดในระดับที่แตกต่างจากพื้นที่อื่น นักวิจัยบางกลุ่มตั้งข้อสังเกตว่า แร่ธาตุเหล่านี้อาจมีบทบาทต่อระบบเผาผลาญ กระดูก หรือการอักเสบในร่างกาย แม้จะยังไม่มีข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากกว่าคือ วิถีชีวิต ชาววิลคาบัมบาส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเรียบง่าย อาหารหลักคือผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืช และอาหารสดที่ปลูกเอง มีการบริโภคเนื้อสัตว์ในปริมาณไม่มาก แทบไม่มีอาหารแปรรูป น้ำตาล หรือไขมันอุตสาหกรรม พวกเขาไม่ได้ออกกำลังกายแบบกิจจลักษณะ แต่เคลื่อนไหวร่างกายตลอดวัน เดิน ทำสวน แบกของ ใช้แรงในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่รู้สึกว่ากำลังฝืนร่างกาย อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือสภาพจิตใจและสังคม วิลคาบัมบาเป็นชุมชนขนาดเล็ก ผู้คนรู้จักกัน ช่วยเหลือกัน มีบทบาทในสังคมจนถึงวัยชรา ผู้สูงอายุไม่ได้ถูกแยกออกจากชีวิตประจำวัน แต่ยังคงมีคุณค่า มีหน้าที่ และมีความหมายต่อชุมชน นักวิทยาศาสตร์ด้านชราภาพจำนวนมาก เชื่อว่าความรู้สึกมีคุณค่า และความเครียดต่ำ มีผลโดยตรงต่อฮอร์โมน การอักเสบ และการเสื่อมของระบบต่างๆ ในร่างกาย อย่างไรก็ตาม ยังมีนักวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งข้อสงสัยว่า ปรากฏการณ์วิลคาบัมบาอาจเกิดจากหลายปัจจัยรวมกัน ไม่ใช่สูตรลับอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีววิทยา พันธุกรรม อาหาร สิ่งแวดล้อม โครงสร้างสังคม และการรับรู้เรื่องอายุ อาจทำงานร่วมกัน จนเกิดภาพของหมู่บ้านที่ผู้คนดูแก่ช้ากว่าที่อื่น นั่นทำให้วิลคาบัมบาไม่ใช่ปาฏิหาริย์ และอาจไม่ใช่ความบังเอิญล้วนๆ แต่มันคือบทเรียนที่ยังเปิดกว้าง ให้โลกทั้งใบถกเถียง ตั้งคำถาม และมองคำว่าอายุยืนด้วยสายตาที่รอบคอบกว่าที่เคย เมื่อเดินผ่านถนนเล็กๆ ในหมู่บ้าน เห็นชายชรานั่งพักใต้ต้นไม้ หญิงสูงวัยกำลังดูแลสวนผัก จะเริ่มรู้สึกว่า บางที การแก่ช้าอาจไม่ได้หมายถึงการยืดอายุให้ยาวที่สุด แต่คือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อม วิลคาบัมบาจึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์ และอาจไม่ใช่ความบังเอิญล้วนๆ แต่มันคือบทเรียนที่ยังเปิดกว้าง ให้โลกทั้งใบถกเถียง ตั้งคำถาม และมองคำว่าอายุยืนด้วยสายตาที่รอบคอบกว่าที่เคย